สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เราจะได้ออกเดินทางเมื่อที่บ้านน้ำยาว เพื่อเอาข้าวสารแล้วก็ ข้าวสารจำนวนกระสอบละ30กิโลนะแล้วก็มีเงิน อีกถ้าหากมอบข้าวสาร30กิโลแล้วก็จะได้มอบเงินอีก 100,000 กีบเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางสหรัฐเนาะ ก็คือทางแม่น้อยเพิ่นอยาก จัดวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกชายของเพิ่นก็คือทาง เบนจามินเนาะพี่น้อง ก็เฮาจะได้ออกเดินทางเมื่อ มอบให้เพิ่นเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ฮอดวันที่19เทื่อเพราะว่าวันที่19หั่นเป็นวันเกิดของเพิ่นแต่ว่าเฮาเมื่อ แบบต้อนรับวันเกิดเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาจะออกเดินทางเมื่อพุ่นเมื่อมอบให้ กับครอบครัวที่ทุกข์ยากนั่นแหละก็เมื่อในมื้อนี้ก็เฮาจะเอารถของบ่าวอ้วนเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดี
เนาะเฮากับบ่าวอ้วนจะออกเมื่อพร้อมกันเนาะพี่น้องแล้วก็มีตากล้องอีกพี่น้องเมื่อนี้เมื่อเฮาเมื่อไกลเมื่อน้ำยาวเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเฮาออกเดินทางกันเลยเนาะ
ได้หลายๆเด้อ
โอเคเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอด เฮือนหลังทมิตที่เราจะมอบเข้าในมื้อนี้ก็คือเป็นเฮือนของน้องบุญคงเนาะพี่น้องเนาะ นะเราก็เดินทางมากับบ่าวอ้วน channel เนาะพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมก็เฮาให้เพิ่นเอารถเพิ่นนั้นบรรทุกมาเพราะว่าเขาจะมอบอยู่หลายเคสเป็นในคลิปเดียวกันเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจัดวันเกิดให้กับ น้องชายของบ่าวลีเนาะก็คือเบนจามินเนาะก็เป็น ลูกของแม่ของบ่าวลีนี่แหละเนาะแม่ฮักของบ่าวลีเนาะอยู่ทางUSA เนาะ โอเคเขาจะให้ครอบครัวละเป่าเนาะ วันนี้
อันนี้เจ้าในกินดินเขา
สบายดีกล่องนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องชื่อขาน้อยท้าวบุญคง
นะสิบุญคงเนาะเรียนอยู่มหยังก็
โดย ม.2
ม.2เนาะ
โดย
แสงเพชรได้มาหาบ่ช่วงนี้ครูคิวนะ
บ่
บ่ได้มาเนาะ
โดย
เรียนอยู่ม.2เรียนดีอยู่บ่
ดี
ดีอยู่เนาะ
ดี
ได้อันดับหนึ่งอยู่บ่
กะ เจียคะแนนเอาไว้พุ่น
เนาะได้อันดับหนึ่งอยู่เนาะ
ได้
จ้าจ้าก็ดีใจโอ้ฮ้อนเนาะเฮาย้ายก็ไปในเฮือนบ่ ก็ดีใจเนาะแต่ว่าอ้ายก็บ่เคยเห็นน้องจักเทื่ออ้ายหามาเทื่อเดียวนี่
โดย
ฮู้จักอ้ายบ่ บ่ฮู้เนาะอ้ายชื่อลีเนาะ
โดย
ชื่อลีเป็นหมู่กับครูคิวหั่นแหละ
โดย
เนาะ ก็คือ อ้ายก็ฮู้อยู่ว่าสภาพครอบครัวน้องลำบากเนาะ
โดย
ลำบากแฮงหั่นล่ะเพราะว่าน้องก็อยากเรียนแหละเนาะน้องมักเรียนเนาะ
โดย
อยากเรียนไปถึงฝั่งฝันเนาะ
โดย
อนาคตนี่อยาก เป็นหยังก็ เป็นครูอะเป็นตำรวจอะเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารเนาะ
โดย
ตั้งใจเรียนเนาะ
โดย
พ่อแม่อยู่เฮือนเนาะ อันนั้นพ่อเนาะ
โดย
อ๋อสบายดีแล้วพ่อ
ไปดี สบายดี
<laughs> เนาะก็แม่บ่อยู่ติ
เออแม่ไป
แม่ไปตัดแคม
แม่ไปเนี่ย อ๋อตัดแคมเนาะ
โดย
มื้อนี้น้องไปโรงเรียนเนาะ
บ่มีวันเสาร์
มันแม่นเนาะเฮาก็ลืม <laughs> บ่ได้ไปตัดแคมติ
บ่
ก็เนาะมื้อนี้อ้ายมาฮอดอ้ายก็อยากเอามาให้หน่อยเนาะเพราะว่าอ้ายก็เห็นอยู่ในครูคิวท้ายตอนนั้นน่ะครอบครัวน้องก็ลำบากแฮง เนาะข้าวกินเฮามีบ่
เดี๋ยวนี้ก็มี
มีเนาะข้าวให้เนาะอ๋อก็เฮาเอาข้าวสารมาให้
โดย
30กิโลนะแล้วก็อันนี้เป็นทุนการศึกษาเนอะ
โดย
เจ้าทุนการศึกษาให้น้องเนอะ เอาไว้ซื้อปื้มซื้อบิ๊กนะ
โดย
อ้ายบ่ได้ให้พ่อให้แม่หรือว่าให้อ้ายให้น้องอ้ายให้น้องได้นี่นะ
โดย
นะเอาไว้ ซื้อปื้มซื้อบิ๊กซื้อมันหยังก็ได้ที่เกี่ยวกับการเรียนนะ เนาะเพราะว่าน้องตั้งใจเรียนนะเอา
โดย ขอบใจ
เจ้าจะเอารักษามันดีเอาไปทำไปเรียนนะ
โดย
ก็อ้ายเอามาให้นี่ก็บ่แม่นเงินอ้ายดอกอันนี้ก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทาง USA เพิ่นนั่น จะจัดวันเกิดให้กับลูกชายเพิ่น ให้น้องขอบมุกขอบใจแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับลูกชายเพิ่นได้
ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญ
วันเกิดปีนี้
วันเกิดปีนี้ขอให้ลูก
ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
เบ้าไปเลย ได้ป่ะ <laughs> นะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอบอกขอบใจ
จ้านะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือเขาจะได้ช่วยไปหลายๆเคสเนาะพี่น้องวันเกิดของเพิ่นวันเกิดของลูกชายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ในเคสต่อไปเลยเนาะ ก็เนาะเคสต่อมาก็คือนี่ <laughs> เห็นเฮือนมาพี่น้องเห็นเฮือนเห็นคนแล้วเนาะน่าจะจื้อดีอยู่ว่าถ้าหากเป็น FC ของครูคิวเนาะก็น่าจะฮู้ดีว่าเฮือนหลังนี้เป็นของผู้ใดเนาะเฮาก็เลือกเฟ้นแล้วก็มาลงที่เฮือนนี้อีก เข้าอีกกระสอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเฮา ไปยกเข่ามาเลยเนาะ น้องเพิ่นก็อยู่นี่สบายดีเพิ่นนะ
บัดนี้
เดี๋ยวนางอยู่อันทายเด้ออ้ายไปยกเข่ามาให้เด้อ เข้าไปเฮือนก็ได้นะ มืดแท้เนาะ อยู่นอก เอาอยู่นอก มืดแท้ สบายดีเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
สบายดี
น้องชื่อกงลีเนาะ เข้าโรงเรียน ม.หยังละ
ฮอน ป.3
ม.3
ป.3
ป.3 อ้าว คือใหญ่แล้วคือเข้า ป.3 ได้ซั่นน่ะ หาก็เข้าติ อ๋อ ก็อยากเข้าอยู่ติโรงเรียนน่ะ
อยาก
อยากเข้าเนาะ
เขาว่ามัน
เป็นแนวใดอันปีใหม่นี่ม่วนบ่ บุญลิ้นม่วนกินเจียง
ม่วน
ม่วนอยู่เนาะ <laughs> อ๋อ อายุจักปีก็
มาจะเสียงมาผ่า
ก็อยากฮดสหากาก็บ่ได้เฮ็ดไปเลย มันเป็นหยังนะ เวลาที่หมอกินเจียงนี่เราก็เป็นหยัง เราลิ้นเป็นหยังมันลงกันนะ มันมือเราก็หักอยู่บนนี้
อันนี้ติ เบิ่งอ้ายเบิ่ง ยกขึ้นเบิ่งดู โอ้ เบ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โลมมา อ๋อ
เวลามันเข้าคนนี้
เจ้า เจ้า ข้าวกินเฮายังบ่กงลี
บ่มี
บ่มีแล้ว อ๋อ มื้อนี้อ้ายถือข้าวมาให้ 30 กิโล
ได้
ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมา เพิ่นน่ะนะ อยากจัดวันเกิดให้ลูกชายเพิ่นแน่ อ้ายก็เห็นอยู่ เห็นน้องอยู่ อันอยู่ทางอันน่ะ ช่องของกูคิวเนาะ
ได้
อ้ายก็เลยว่าเอามาให้น้องได้จัก 30 กิโล อ้ายเลือกมาเนาะ แล้วก็มีเงินจำนวนเล็กน้อยหนึ่งเนาะ เอามาไว้ให้เป็นทุนการศึกษาน้องเนอะ
ได้
ให้ไปซื้อปึ้มซื้อบิกหั้นน่ะนะ
ได้
เกี่ยวกับการเรียนนี่เนาะ
ได้
เอา ขอบใจก่อน
ขอบใจ
เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ ก็คือทางแม่น้อย เพิ่นอยากจัดวันเกิดให้ลูกชายเพิ่นก็คือเบนจามินเนาะ อวยพรให้เพิ่นได้ ขอบใจแล้วก็อวยพรเพิ่นได้
ได้
เนาะ น้องกงลีเพิ่นบ่ค่อยปากปานใดพี่น้องเนาะ <laughs> ก็คือเพิ่นปากบ่ค่อยเรียนได้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นนั่นอยู่ ป.3 พี่น้องเนาะ อยู่ ป.3 ซื่อ ก็เนาะ สภาพเฮือนอยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคนเด้ ไทเฮือนเฮาน่ะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ได้
ก็เนาะเฮาก็จะได้มอบข้าวให้กับน้องเด้อ แล้วก็ถ้าหากโอกาสหน้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยอีกอ้ายก็จะมาช่วยอีกเนาะ
ได้
เจ้าก็มีหลายคนถามหาอยู่คิดฮอดน้องอยู่ <laughs> อ้ายชื่อลีเด้อ
ได้
อ้ายชื่อลียินดีที่ได้รู้จักเนาะ
ได้
เพราะว่าเฮาลืมแนะนำชื่อ
คือแถวอยู่ของพระน่ะ
เจ้าแม่นแหละอันนี้แม่นแม่เนาะ
เพราะมันป่า
ป้าเนาะสบายดีเพิ่นนะป้าสบายดี แม่เฒ่าก็อยู่ในเฮือนนี่
อัน
สบายดีแม่เฒ่า
นี้ก็ อันนี้คือป่าหลัง
เนาะเจ้าเจ้าเด้อว่าซั่นอ้ายจะได้กลับก่อนเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงแล้วก็หายไวๆเด้อแขนเนาะเจ็บอยู่บ่นี่น่ะ เจ็บเนาะ
ทีนี้เราว่ายังเจ็บอยู่มันเขาก็บ่ฮู้นะมันคิดดูแต่เขามันเป็นดังเขามัน
อ๋อ ไปกวดเบิ่งโอ้
ที่สั่งไปกดมันได้
บ่ได้ไปกวดเทื่อ
เออ
โอ
บ่
้
มัน เส้นมันเป็นหยังฮู้เส้นมันเป็นกุดเป็นหยังฮู้
ไปกวดเบิ่งเด้อ
มันคิดดูแต่เขาก็บ่ฮู้นะมัน
ไปกวดเบิ่ง นี่ ก็คือบ่หมดหลายเอาปุ่มสำนึกคว้าไปนะกงลีเนอะ
ได้
ไปกวดถ้าว่าได้เสียเงินก็เอาเงินนี่เสียก่อนนะเทื่อหน้าอ้ายเฮาจะมาให้ใหม่ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะญาติลูกแตกลูกหยังนี่อันตรายเด้
เฮายามันลุกเต็กหนามัน เราเฮ็ดจังนี้มันเป็นหยังฮู้นะ
เด้อไปกวดเบิ่งเด้อให้หมอเบิ่งให้เด้อ ห้องหมอบ้านเฮาก็มีอยู่เทิงอันนี้ให้เพิ่นเบิ่ง
ดึงก็ได้
นะ
ได้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็
เวลาใหม่เลยเด้อจะว่าข้าว
จะได้ขอตัวลาเพิ่นกลับก่อนอ้ายกลับก่อนเด้อกงดีเด้อ
วันนี้มัน
อ้ายกลับก่อนมื้อหน้ามื้อใดมาใหม่
กันแน่
เด้อแม่ ลูกกลับก่อนนะ
เออ
แม่เฒ่าลูกกลับก่อนนะ
เอออันนี้บ่ฮู้เนาะ
เด้อ
บ่ฮู้มักเดียวนี่
เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาไปเขียนไม้อีกเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาเอามาหลายเนาะเขานี่โอเคเนาะ เนาะอันนี้ก็คือเป็นเคสที่3ที่เราจะมามอบในมื้อนี้ก็คือเนาะ บ้าน เนาะ บ้านของยายมีเนาะพี่น้องเนาะที่เขาจะมามอบในมื้อนี้เนาะก็ลองเข้าไปเบิ่งว่า เพิ่นไปหยังมาเฮาเนาะ สบายดียายมี สบายดี แต่งสบายดีมั้ง นะสบายดีมั้ง เป็นบ่ ไปหยังมา
เข้าเรื่องเลยเลย
ไปหยังมา
ลูกตาม
โอ้ไปลงปลามาเพิ่นมาเนาะ ไปเอานี่มา
เออ
โอ้เอามากินเนาะ ไปเอาอยู่ใส่
เอาส่วนเขา
ไปที่สวนข้าว เฮามีข้าวกินบ่ยาย
บ่มี
บ่มี
เออ
เฮาบ่มีข้าวกินเลย เฮาสิเอาข้าวมากินมาให้เด้อ อยากได้บ่
อยากได้
อยากได้ แม่มาก็กินเด้อ บ่ต้องเอาไปทิ้งเด้อ
เออ
เราไม่เอาเนาะเฮาจะเอาข้าวมามอบให้กับ ยายเนาะ
สร้างเอ๊ะ
เราเดินทางยาวเลยพี่น้องวันนี้
อันนี้นาเดียวจะไม่หา
ผู้ยกพระขอสามนี่ก็เมื่อยเต็มที่เลย
ทำงานหนัก
ทำงานหนักเลยมื้อนี้
เอา
เอาไว้นี่เลย
อันนี้แหละ
ดีแล้วเอาพระขอสาม
ใจเด้อ
เจ้าเจ้าอันนี้เป็นข้าวสาร 30 กิโลเนาะ ดีใจบ่ บ่มีข้าวเลยอยู่นี่น่ะ
บ่มี
บ่มีเลย โอ้เฮือนนี่อยู่ดีบ่ ฝนตกฟ้าแดดอยู่สบายแล้วเฮือนนี่เนาะ
เออ
แน่เฮาจะเอาเงินให้ตื่มเด้อ อยากได้บ่เงินน่ะ
อยากได้
เอาไปเฮ็ดหยัง เสียไปเฮ็ดหยัง
ลูกไปงงของกิน
ไปซื้อของกิน เนาะเอาไปซื้อกินเด้อ เนาะเพิ่นเนาะ
เออเออ
เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละนะ
เจ้า
เจ้าโยโดยโยนะเขาจะมอบให้เพิ่น 100,000 กีบเนาะน้องก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละเอา ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ลบเด้อ ใจเนาะ
ดีใจแล้ววันนี้ที่ได้กินข้าวแล้วเนาะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่หั่นนะ
นบมือเลยมา
น้องว่าก็ได้นำเอ้ย
ฮะ
ว่าบ่ได้เออ
ว่าบ่ได้ลองว่าบ่ได้ลองเฮ็ดแบบนี้บ่ดู ลองเฮ็ดจังนี้
ลองเฮ็ดจะนี่
เฮ็ดบ่เป็นบ่
เออ
เป็นบ่
บอกมัน
เฮ็ดแบบนี้
นบอยากเล่นขอบใจเป็นเราพี่เด้
มันก็ยี่เจียร์
เราก็ยี่เจียร์
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เออมันเป็นงาน
บ่เป็นหยังเนาะ
แต่ว่าใจเขาเปลี่ยนไปไปมา
เด้อเพราะฉะนั้นเฮาจะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
เออ
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเอาเงินไปซื้อกินอันนี้ก็ข้าวสาร 30 กิโลไปหนึ่งกินเด้อ
เออ ป้าบ่ได้ยินเลยเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เมื่อกี้ว่าภาษา
เจ้าเจ้าเจ้า
สู้แต่ว่าใจเขาเปลี่ยนไปไป
เนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือเฮามามอบให้กับยายมีนี่ก็คือชื่อดีเนาะว่าเราเป็นคนจังได๋เราเป็นคนแบบบ่เต็มร้อยนะพี่น้องเนาะตามที่เฮาเห็นอยู่ในคลิปของครูคิว ก็หลายๆคนก็ฮู้หั่นแหละว่ามันเป็นคนบ่เต็มร้อยหรือคนบ้าหั่นแหละเนาะเฮาก็แต่ว่าเฮาอยากช่วยเนาะเพราะว่ามี เฮาก็สงสารน่ะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเฮาไปเบิ่งเคสใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเลย พี่น้องเฮาไปเคสต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเคสหลังนี้ก็คือได้รับแจกมาจากแค่บ้านนี่แหละ
เข้า
มันแม่นบ่
เนี่ยพี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะไปเบิ่งเลย
กำลังกินข้าวพอดี
เออเชียว
อ้อมเฮือนก่อน
เนาะพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ากำลังกินข้าวเนาะกินรถกินรถบ่เป็นหยังกินเลย กินข้าวกับหยัง
กับซีน
สิ้นผู้ใดเอามาให้
น้อง
น้ำมันหมูพี่น้องบ่แม่น
บ่แม่นซี้นนี่มันน้ำมันหมู
ตอนน้ำมัน ส่งให้น้องอยู่นำกัน นี่ เป็นตอนน้ำมันหมูเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยากกินข้าวเนาะ ข้าวมีแต่ซ้ำนี่ได้ข้าวนะ ผู้ใดเอามาให้
น้อง
พี่น้อง ปิดก่อน สบายดีมันนะซัก
สบายดี
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
สบายดี
สบายดีบ้างหน่อย
สบายดี
เอาตีนขึ้นดีๆเอาตีนขึ้น เจ้าซื้อยัง
ซัก
ซักอันนี้เด้
อุทัย
อูไทยเจ้าเป็นพี่อายเนาะ อันนี้เป็นน้องชาย เฮือนเฮามีนำกันจักคน
ทั้งหมด7
7 คนมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีผู้ใดอีก พ่อแม่แล้วก็มีไผ
เอื้อย
เอื้อยแล้วก็
ค่อย
เจ้าแล้วก็มีน้องชายผู้นี้นี่กับอีกผู้ใดผู้นี้อีก อ๋อเป็น6 คนนะเด้
อันหนึ่งเขาเอาเลี้ยง
อ๋อผู้หนึงเขาเลี้ยงแล้ว อ๋อเป็นผู้ใดนะเป็นน้องเจ้าบ่
เป็นน้อง ของอัน น้องของอุทัย
น้องของอุทัยเนาะก็คือน้องเจ้านั่นแหละ <laughs> อันนี้มันเฮือนเจ้านอนนี่เนาะ พ่อแม่ไปทางใด
พ่อ อยู่บ้านตะแคน
ฮะ
พ่ออยู่บ้านตะแคน
บ้านตะแคนไปเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งเขากินดอง
อ๋อไปช่วยเขากินดองติ แม่ก็ไป
บ่
แม่ไปไส
แม่ไปอยู่บ้านสูง
ไปอยู่บ้านนาสูงไปเฮ็ดหยัง
มันไปอยู่นำ เอื้อยมัน
ไปอยู่น้ำเอื้อยอ๋อเราส่งให้น้องให้อยู่นำกันนี่ ข้าวตะกี้แม่นเขาเอามาให้กิน เฮาบ่มีข้าวกิน อันนี้มันเฮือนเฮา อันนี้บ่นอน นอนนำกันสองคนนี่ พ่อแม่บ่นอนนี่ นอนติ
พ่อมานอนนำเฮา
นอนเนาะแต่ว่าแม่นอนพุ่น พอเฮือนน้อยเด้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็นอนนำกัน2-3คนแล้วก็แยกกันไปอยู่เด้แม่ก็ไปนอนนำเฮือนพี่เอื้อยเนาะ เฮือนเพิ่นจะนี่แหล้วพี่น้องฝาที่เป็นเอาไม้ซับซับซับเนาะไม้สร้างมันหยังไม้ปองซับแล้วก็ใส่ หลังคาก็เอาใบตองมุง เนาะตามที่เราเห็นเฮือนน้อยๆนี่แหละ <laughs> เจ้าเข้าโรงเรียนบ่
เข้า
เข้าปหยัง
เข้าป.3
ป.3 น้องชายเด้เรียนบ่
เข้าห้องป.1
ป.1 เจ้าก็เรียนเก่งบ่
เก่ง
เก่งได้ที่1ที่2ที่3
ได้ที่1
ได้ที่1เลย เซ็งภาคเรียนหนึ่งนี่นะ
เขายังบ่
ได้ เขายังคะแนนบ่ออกแท้ติ
เฮ็ดเทื่อ
ได้ที่1มันคะแนนประจำเดือน อ๋อ ตามที่เฮาเคยเห็นมาพี่น้อง เด็กน้อยซ้ำนี่นะถ้าว่าเรียนบ่ได้นี่เว้าภาษาลาวบ่ได้ซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าสมควรแหละลาวเว้าภาษาลาวได้ซ้ำนี่นี่ ถือว่าเฮียการเรียนก็อยู่ใน ระดับที่ดีหั่นแหละเนาะตามที่เฮาเคยฮู้มาหลายๆเทื่อนะ อันนี้นี่อ้ายเอาข้าวมาช่วยเหลือเจ้า30กิโลข้าวสารนะ เฝ้าเนอะบ่ต้องไปทางไหนคนที่มาลัก นะแล้วก็อาจจะเอาเงินให้ติมนะ เขาจะเอาเงินให้อีก100,000กีบนะพี่น้องเนาะ เอา ขอบใจก่อน
ขอบใจ
ฮู้บ่เท่าใดนี่
ฮู้
เท่าใด
แสน
100,000เนาะ100,000กีบเนาะเอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำหรือว่าข้าวของเฮามาแล้วเอาไว้ซื้อเครื่องนักเรียนให้เจ้าเนอะ ปื้มบิ๊กอีหยังบ่มีก็ไปซื้อเด้อ
โดย
อันนี้เป็น
เลขทั้งหมดนะ
ของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาเพิ่นจัดวันเกิดให้ลูกเพิ่น ขอบมกขอบใจเพิ่นเด้
ขอบใจ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาได้ช่วยเหลือเพิ่นไปก่อนข้าวสาร30กิโลกับเงิน100,000กีบเนาะก็คือเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละอยู่ทาง สหรัฐเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็จะได้ขอตัว กลับก่อนเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะขอตัวกลับก่อนเด้อ เบิ่งน้องดีๆนะบ่ต้องพากันไปฮอไปลิ้นบนลักบนไก่ญาติเนาะ อยู่เฮือนนี่ข้าวก็มีแล้วเงินเฮาก็มาให้ บ่ต้อง ผู้ใหญ่บ่อยู่น่ะเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่บ่อยู่เฮือนเลยเฮือนหลังน้อยๆจังนี้ โอเคเพราะฉะนั้นอ้ายกลับก่อนเด้อ
โดย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้เฮาจะได้มอบช่วยเหลือไปก่อน4เคสด้วยกันเนาะก็คือเคสทำอิฐท่านเป็น ของน้องบุญคงต่อมาก็น้องกงลีแล้วก็ต่อมาก็เป็นยายมีแต่ต่อมาก็คืออันนี้เป็นเฮือนของ เฮาผู้ซื้อพ่อแม่เขาเจ้าสำเนาะแต่ว่าเป็นเฮือนที่ว่าชาวบ้านแนะนำมาเป็น ท้าวซักเนาะพี่น้องเนาะในเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ เฮือนแต่นี่แหละอันนี้เป็นตองพี่น้องที่เขาใช้น่ะ เฮือนก็น้อยๆเลยนะ นี่เงินน้อยๆจะนี่แหละเฮาก็ได้ช่วยเหลือไปเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเฮามามอบก็คือข้าวสารนั่นเคสละครอบครัวหนึงนั่น30กิโลพร้อมกับเงิน 100,000 กีบเนาะก็คือเป็นเงินของแม่น้อยอยู่ทาง USA เพิ่นนั่นอยากจัดวันเกิดให้กับลูกชายเพิ่นเนาะอันนี้เป็นเคสที่ว่าเฮาจะต้อนรับ วันเกิดของเพิ่นลูกชายเพิ่นเนาะเบนจามินเนาะพี่น้องเนาะก็คือในมื้อวันที่19มกราคมเนาะ2021 22เนาะก็เป็น วันคล้ายวันเกิดของเพิ่นแหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพิ่นที่ให้เฮาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็ขอให้วันเกิดในวันคล้ายวันเกิดในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและที่สำคัญก็คือตอนนี้เพิ่นกำลังศึกษาเนาะก็ขอให้เพิ่นประสบผลสำเร็จในการศึกษา ให้ได้เกรดที่ดีๆเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ